สองเทื่อว่ามาแต่บุญก็มาชมแล้วก็ไปอีก
โอ
ไปอีกรอบอยากไปอีกรอบแรงอีกโอ้ยบ่ได้ดอกเบิดคืนได้บ่แรงว่ะ
้
คือคือของมวนเนาะ
อืม
คันคือ
ม่วนแล้วม่วนเนาะไปเบิดๆ
คันคือเพิ่นบ่ได้ใส่โซ่นี่มีแต่อยากไปเรื่อยๆบ่อยากไปหลิ้นหั้นไปหลิ้นนี่สิบ่ความคิดอ๋อมีแต่อยากไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ไปคือเจ้าอย่ามาหาเฮาอีกนะ
อยากมาหาอยู่หากมา
มาก็เลยชิ
มาเป็นเวลาเนาะ
มาเรื่อยเนาะมาเฮิงๆถึงมาเทื่อนึงสิ
เกิงก็มาเทื่อหนึ่ง
อันนี้ตัวมาเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้เนาะนี่แล้วก็เฮิงแล้วมาเทื่อนึงค่ะอยากมากันเนาะ
มันมันเปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะมันต่างกันหั้นนะ แบบคือข่อยมานี่ก็ข่อยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าน้องมะนาวเป็นจั่งใด
น้องสิจูงกับปล่อย
โอ้ยก็ไปเลยเนาะ
ไปเลยใช่มาอยู่
เก็บชีห่อนห่อนตุ่มผ้าโอ้ย
ในยุ่งอ่ะ
คันอยากให้อันนั้นเนาะคันอยากให้เพิ่นปล่อยก็คือละไผเว้าแหละปล่อยก็นอนหลิ้นอยู่เรือนเรานี่แหละ นั่งหลิ้นแถวเรือนใกล้นี่ก็หลิ้นลมกันเล็กน้อยแล้วก็มาเนาะมานอนอยู่เรือนอยู่หยังเรา
ไปดิ่งได้ถึงนั่นไปเลย
เอานำเลย
ไก่ก็คือคือดิบเฮือพระเฒ่าจานสิพูดไปทางอื่นทั้งเหนือทั้งเหนือพูด
นำแล้วลางเทื่อยันเจ้าไปบัดไปทางอื่นอยากไปไปเลยเลยบ่จักทางไปหาเนาะ
เนาะ
บ่จักทางไปใต้ไปนำหั้นนะบ่แม่นหยังดอก
ไปหา ไปกลับมาใครไปมันสิมา
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล โดยมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเดินทางมาพี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเฮือนน้องมะนาวเพิ่นคือเก่าเนาะโดยก็แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวมาอัปเดตอาการของมะนาวว่าเป็นจั่งใดเนาะอาการดีขึ้นกว่ามื้อก่อนแล้วบ่พี่น้องเอ้ยกับเอาผักบัวแน่เนาะมื้อนั้นเพิ่นอยากได้ผักบัวนำพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอยากปลูกผักบัวว่าซั่นเนาะนี่ได้ผักบัวน่าสิเป็นผักบัวแบงเนาะเพิ่นอยากปลูกเพิ่นว่าจะเอามาให้เพิ่นคันบ่เอามายังเพิ่นทวงอีกพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิปลูกใส่ใส่เนาะอ่ะจั่งใดก็เพื่อบ่ให้เป็นการชักช้าเสียเวลาก็ขึ้นไปหามะนาวกันเลยเนาะพี่น้อง ป้ามามื้อนี้คือมีสังกะสีมีท่อพร้อมนี่เนาะ เครื่องห้องน้ำบ่เนี่ย
เป็นของน่า
เออ อ่ะสบายดีเด้อเนาะ
ห่อนนะ มีพง สวัสดี
เลยอ้ามาวันนี้ได้แบรนด์หน้าใหม่เลยเนาะเพิ่น
อืม ดูให้แต่
จึงได้มะนาวคือสิม้อยอยู่
ของไว้ นั่นแหละ
ฮ้อนเด้ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินนะแกงเฮ็ดนางพระซื้อเฮ็ดนางพระเช้าสิบห้าพัน
เออ เขาจะเอามาเลาะขายนะ
อืม แกงเฮ็ดอันทองมาขายเจ้า
เออ โดย เป็นจังไดสาวมะนาวเพิ่น
กินน้ำคืออ่อน
มื้อนั้นก็คือว่าเห็นอัน เพิ่นไปหลินโบสถ์บ่
โบดมา
เอา
ไปโบดได้จังมาแต่โบดมือเขาห่อกระต้มมือวันถิด มาแต่โบด อาบน้ำอาบในมัน เล่นไปว่างห่อกระต้มลองบุญบุ
โอ้ไอ คือมื้อนั้นน่ะหลังจากเพิ่นกลับมาแต่โบสถ์ก็ ปล่อยเพิ่นเลย
โอ้ย ปล่อยไปอันอาบน้ำอาบในล้างหัวล้างเฮียขึ้นมานอนอยู่มาแต่โบสถ์นอนอยู่เด้อนอนอยู่เดินไปว่างโบสถ์
อ๋อ
ได้แบบชาตามันห้องมาพี่เต้าเดี๋ยวเห็นชนเพิ่นเฉยสีชมเพิ่นย่างขึ้นเหนือพอ กายอะเฮือนบุญนะ
อ๋อ
สิไปเหนือพอเอ้ยตาคันเอ้ยบ่เห็นตัวสิไปให้ไปบ้านพอหมอ
อ๋อ เนาะ
มันจะไปอยู่ได้
ให้แต่อยากไปเลยเลย อยู่อยู่บ้านพ่อหมอน่ะก็มีแต่พ่อหมอหั่นบ่หรือว่ามีหมู่มีคู่
พอหมอก็เมียแล้วเนี่ย มีแต่พอหมอก็เมียแล้ว
โอ
กับลูก้น้อยแล้วเนี่ย มีไว้มันดอกอยากไป
สิแหล้วเนาะ
มันคือจะไปมันไปเนาะ
ให้แต่อยากไป ย่างไปก็ไกลพอสมควรเนาะ
ไกลแล้วคือว่ามันพินเหนือเลาะลงพินใต้อยู่เนาะไกลถึงวานโพพี่
อ๋ออันคือเฮาย่างสมมุติว่าย่างตามทางนี่ก็สิฮอดพี่เหนือเนาะ
เออพินเหนือ
ย้อนกลับลงมาบ้านพ่อหมอนี่แม่นอยู่พินใต้
กับ ลองโพพินพินใต้เนาะ
โอ้
งัวผีบ่ ไกลเติบ
อ่ะไปเข้าไปหาน้องมะนาวกันเนาะพี่น้องเข้าไปลิ้นไปล้มน้ำเพิ่นก่อนจักเล็กจักหน่อย <laughs> ไป
อืม
จะเอ๋อะ นอนคักแท้
เบิ่งผักบัว
อ่ะสบายดีเด้อเนาะ
บัวก็เป็นหยัง งามแท้
อ่า อ่ะผักบัวมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่ะจับดู ผักบัว
บัวเป็นหยัง
กับข้าวผัดแน่
อืม นี่เลย บัว
ผักบัวอันนี้มันปลูกน้ำกันกับผักอีตู้รถ มันออกมาก็เลยเอามานำเลย
เอาไปพักอีตู้ไปแช่น้ำมาแล้ว ไม่ได้อยู่ปลูก ปลูกเดียวบ่
เป็นจังได๋ข่อยเอามาจักว่ายากอีกบ่จักยากเท่าแม่อีกบ่จักผักบัวนี่ <laughs> ยากแล้วหดหน้าหดในอีกบ่จัก
โอเคเพิ่นได้ปลูก
คันว่านั่นบ่มีหม้องปลูกกะ
ไอ้จูมีกกหนึ่งอ่ะ
ยากเบิ่งยากครัวก็คั้นชมกินโลด <laughs>
งามใช่ปะบัวเนาะ
งามเอาไปขายก็เขาย้าน
นะ
เขาบ่อยากชื่อมัดพันชำแขนนี่ก็มันยาวโพดเขาว่ะ <laughs> เว้าหยอกดึกกระทึกของพลังบ่ว่าจ้ะ
เจอกินมาเจอข้าวผัดเจอ เจอ
บัวไหววะเนาะ
มันงามแบบดินใหม่เด้ดินนั้นบ่ทันได้ปลูกหยังจักเทื่อ
อะไรนี่นะ
ฮะ
นี่
สี่ห้าสิบนี่แหละขายให้เจ้า
อันนี้ได้
เอามาขายได้
วัวนะ มีเงินซื้อได้สะ
<laughs> ว่าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อันนี้ได้เท่าไรนี่นะ
จักเท่าไหร่แล้วกินเบิ่ง
เฮ็ดอีกบ่
ตั้งใจเฮ็ดมาให้เจ้าพิเศษเลยเด้อค่ะ
ใจใจร้ายเด้อ
คันนั้นจังใดก็
มีเก่งเขาเนาะ
แซ่บบ่แซ่บก็อย่าปากคันว่ามันแซ่บก็ปากเนาะมันบ่แซ่บบ่ปาก <laughs>
แซ่บอยู่ขายบ่
เฮ็ดขาย <laughs> ข่อยพัดแล้วข่อยก็มาข่อยไปฝากเอื้อยไว้อยู่งานบุญน่ะ
อืม
ไปหามะนาวไปฝากเพิ่นก่อนบ่ะ
เจ้าเฮ็ด
ข้าวเจ้า ยายกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้หรือว่าท่านได้กิน
ฮะ กินได้ไก่เฮ็ดผ้า
อ๋อเพิ่นกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ยกินได้ตลอดเนาะ
เนาะมาก็กินยาหนึ่งเป็นนอนเหยียดเอวห้องค่ะ
<laughs>
อันนี้มันเตงว่าตัวนี้ทางเทิงมันเตง
ผักแตง
อืม
เป็นจั่งใดมื้อนั้นไปลิ้นโบสถ์บ่ เพิ่นมาหาไปลิ้นโบสถ์ เป็นจั่งใดได้ไปเปิดหูเปิดตา
จะไปม่วนอยู่ร้องเพลง
โอ้ได้ร้องเพลงนำ ค่อยๆกินเด้อเนาะ
มันเกิดชิมอ่ะ
ติดคอละ
กินแล้วหมดดอกมันก็
เบิดเดี๋ยวเนาะ
อืมเดี๋ยวกินเลย
เจ้าก็แบ่งไว้
มันเสะเนาะมันเสะมากิน
<laughs> เอาพี่น้องให้มะนาวเพิ่นกินข้าวก่อนเนาะ
อืม
ใช้ยาแล้วบ่บัดนี้
ได้
อิ่มแล้ว อิ่มบ่หรือว่าอยากจงไว้ให้น้องชาย
อิ่มแล้วกินข้าวกินนี่
<laughs>
เก่งเฮ็ดใส่ไปจะไม่ขึ้นติด
กินข้าวกับแกงเห็ดเด้
เฮ็ดนั่นค่ะ
เบิดครึ่งหนึ่งเพิ่นกินเนาะ
กินเลย
แม่ชิมเบิ่งบัดนี้ <laughs> บางคนก็บ่มักเนาะ
มักเอาแต่ยังเอาบ่มัก
ข้าวผัดแม่นบางคนเพิ่นก็บ่กิน
บ่มักก็มัก
ช่างเฮา
<laughs>
เต็กเขาอัน
เฮาก็เฮาเลยเนาะเฮ็ดได้ซะ
เชียวคำไตวะจักหน่อยใหญ่เฮาวัดเธอเป็นใหญ่กว่าเขา
ให้เราดี เถ่าเถ่าเราก็ห้องเล็กน้อยห้องเฮาเรา
อืม
ให้สิคือตัวอีผู้บ่ ห้องมี
ว่าดอกจะเอิ้นแม่อีบ่
อืม
ฮะ เว้าในใดใช่เว้าแม่ เวลาเอิ้นเวลาเอิ้นกันนะเอิ้นในใดสมมุติบ่เห็นเลาแล้วเจ้าเอิ้นหาเจ้าเอิ้นแนวใด
นั่นไง
เอิ้นนายใหญ่
อืม
อ้าเว้าสู่ฟังในเหตุผลที่เอิ้นนายใหญ่นี่เป็นแนวใดคือเอิ้นแม่ว่านายใหญ่
มันเป็นแม่นะไปกลัวมันไหน
<laughs> แมวเฮ็ดได้
มันสนได้แมว
<laughs> บ่มะนาวเป็นจั่งใดคือเอิ้นแม่ว่านายใหญ่
เพิ่นเป็นนายเนาะเพิ่นมาขายแม่
โอ้ยข้อยว่าบ่แม่น เจ้าเข้าใจความหมายผิดแล้ว คันเป็นนายนี่ต้องได้นอนกินนอน นอนกินนอนใช้เนาะ
เรากินแล้วใช่นาตะกร้าเราประเทศอยู่ชื่อ
กลับกันนี่มะนาวพี่แหละเป็นนาย
อืม
อยากหยังก็มาเอามาว่ะ
อืม
ว่าเพิ่นนั่นขออนุญาตนำเนาะสมมุติว่าถ่ายหนักถ่ายเบาก็แม่เป็นคนไว้เนาะ แม่นนะบ่
อืม
ห่าบ่แม่นนายนะ ก็เพิ่น ผูกไว้ก็ย้านเจ้าไปแหล้วย้านเจ้าไปทั่วที่ไปเลยเป็นจั่งใดเพิ่นปล่อยมือไปโบสถ์มื้อนั้นน่ะ
เป็นได้ก็สบายอยู่ไป
สำบายแล จิตใจนะ คิดอยากไปหั้นไปนี่อยู่บ่
ไปวุ้นมื้อนั้นกะ
โอ้ได้ไปบุญ
ไปจะมื้อห่อข้าวต้มสิหรอก
นำบ้านนี่บ่
มีคนหลาย
อ่ะคือได้ยินทำแม่ว่า สิไปบ้านพ่อหมอใช่บ่
ว่าสิไปอยู่
ฮะเนาะยังอยากไปเรื่อยๆอยู่ คันว่าเพิ่นปล่อยก็ยังอยากไปอยู่
กันชะตาบ่เห็นยันพุ่นนะฮอดชะพุ่น แม่นำทั้งเงินลูกค้ำก็บ่เห็นเด้ ผมไปดิเงินลูกค้ำก็เด้อเพิ่นแล่นไปแล่นไปแล่นไปน้องไปนำกับ แม่อยู่เฮือนดูบ่เห็นบัด
เป็นจั่งใด
บัดเอื้อย
นอนหลับอยู่บ่เมื่อคืนนี่เบิ่งหน้าตาคือแบบ
รับอยู่
ไอ้นั่นแบบหนึ่งอะนะ <laughs> คือนอนบ่เต็มอิ่ม
รับเลยกะ
เบิ่งโทรทัศน์บ่หรือว่าจั่งใดคือนอนดึกแท้
เบิ่งก็ทันอยู่
เออ
นั่งคืนนั่งจนเลิกหาข้าวก็นอน นอนเอายามากินก็นอน
ฮะเว้าแล้วก็
นอนได้แบบนี้ว่า
<laughs>
เขานอนเหมาะเราใส่ผัดใส่ผัดเป็นเหมาะเราเป็น
เดี๋ยวไปไว้เขาไว้หน้าเป็นคิว
ทีเวียมันปวด
แล้วเราก็ล้างเอา สิเป็นหยังยานวด
เป็นปวดขามันตีนมันนี่
หึ อืม บ่ได้มาหามะนาวหลายมื้อเลยว่าไปลิ้นนำเพิ่นก่อนเป็นจั่งใดวะคิดว่าเพิ่น ไอ้นั่นเห็นเพิ่นปล่อยมื้อนั้นหั้นเด้คิดว่าบ่ทันได้ใส่โซ่อีก
ใช่แล้ว สองเทื่อว่ามาแต่บุญก็มาชมแล้วก็ไปอีก
โอ
ไปอีกรอบ้อยากไปอีกรอบแรงอีกโอ้ยบ่ได้ดอก เบิดคืนได้บ่แรงว่ะ
คือเพิ่นเขาม่วนเนาะ
อืม
คันคือ
ม่วนแล้วม่วนมาไปไปไป
คันคือเพิ่นบ่ได้ใส่โซ่นี่มีแต่อยากไปเรื่อยๆบ่อยากไปลิ้นหั้นไปลิ้นนี่ซี้บ่ ความคิดอ๋อ
อืม
มีแต่อยากไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เห็นไปคือเจ้าอยากมาหาเฮาอีกนะ
มาหาอยู่หากมา
มาก็ไม่ชิมมาเรื่อยเนาะมาเหิงๆถึงมาเทื่อนึงสิ
มาเป็นเวลาเนาะ เกิงก็มาเทื่อหนึ่ง
อันนี้ตัวมาเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้เนาะ นี่แล้วก็เหิงแล้วมาเทื่อนึงค่ะ อยากมากันเนาะ
มันมันเปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะมันต่างกันหั้นนะ แบบคือข่อยมานี่ก็ข่อยมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าน้องมะนาวเป็นจั่งใด ลางเทื่อข่อยก็ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเด้ว่าไปเบิ่งดู น้องมะนาวเป็นจั่งใดนะเพิ่นอาการดีขึ้นแล้วบ่
เขามีโทรศัพท์มาโทรหาเพิ่นเองแล้ว
โดย คือเจ้ากับพ่อหมอนี่ <coughs> บ่ได้คุยกันบ่ทางโทรศัพท์
โทรศัพท์บ่มี
โอ้เอายันว่าคนนำเพื่อนนี่บ่ได้มีไผมีโทรศัพท์บ่
อืมตัวบ่ได้เบอร์ได้
มีก็บ่มีเพชรไม่ได้แล้ว
โอ้
เราได้มาไล่ผีอยู่ตะกี้อะ
ก็ บ่ไปลิ้นนำกันเรื่อยก็บ่เป็นหยังเนาะเฮิงๆเราไปเทื่อหนึ่งหั้นนะ
เหิงไปเทื่อนึงเดือนหนึงล่ำเทื่อก็ใครแน่กันไปให้ไปหน้าเนาะ
โดย
เหิงไปดี
ก็คิดกลับกันก็คิดกลับกันคือกันกับเพิ่นก็บ่ได้เที่ยวมาหาเราแหละเนาะแบบว่า
เพิ่นก็บ่ได้มาจักเทื่อก็แต่ปัว
แบบว่า
ก็แต่ตัวปัวตัวก็แต่อายุชีวิตสิบสองปี
มาส่งว่าเธอได้ใบมื้อน่ะ
มาชงก็มาชงอาหารซื่อเนาะ
แบบว่าเราก็
มันน่ะได้บ่อยจ่อยอยู่หั่น
แบบว่าเราก็บ่ได้ร้ายบ่ได้เครียดเนาะแต่ว่า บ่ได้ไปมาหาสู่กันก็บ่ได้หมายว่าความว่าเครียดให้กันแต่เพียงแต่เราก็ ต่างคนต่างมีเวียกมีงานเฮ็ดเนาะแล้วก็บ่ได้เที่ยวหากันหั้นนะคันบ่มีเวียกจำเป็นหรือว่ามีเวียกมีงาน
ไปหาติ
จั่งไปหากัน เสียน่ะเพราะว่าเราก็คือมะนาวนี่ก็ อยู่บ้านก็ไกลกันเติบว่าพื้นว่าไปก็ย่างไปเนาะ
ไปแล้วพุ่นย่างถึงอีกบ้านพีนพินเหนือได้บัดลงพิงใต้อีก
เห็นรถท่าว่าเท่าขี่อยู่นำเขา
โอ้ อืม
โอ้ยสมมุติว่าเจ้าไปเห็นรถ ผ่านทางก็ลัดรถเขาเจ้าไปนำ เออมีแต่อยากไปเรื่อยๆเนาะ
ไป
คันจะไปเรื่อยๆแบบซี้ก็สิได้อยู่แบบซี้แหละ
โย บ่พัง
แม่ก็บ่กล้า
ง้อเด้บัดบุญนี่ว่ะ
แม่ก็บ่กล้าปะบ่กล้าปล่อยแหล้ว
เดี๋ยวคือจับกึมบ่มันชื่อโฉแล้วป่ะยาวมาใส่ โตกับโตดุมนี่จูงออกบ่ถูกเนาะ
เปลี่ยนชงบ่ว่าได้นะเปลี่ยนชงบ่
จูงออกของเพิ่นนะ
เปลี่ยนชงบ่กันลงได้มื้อนะ
มาชื่อโฉมาใส่ชื่อห้านจีนพุ่นมาใส่ให้มันยาวๆแล้วตอนเช้าจูงออก
เจ้าอยากเปลี่ยนทรงบ่
จูงแยงนะมันสิจูงอย่าปล่อย
โอ้ยก็ไปเลยเนาะ
ไปเลยใช้มาอยู่
บ่มะนาวเจ้าอยากเปลี่ยนทรงบ่
อืม
อ่ะเปลี่ยนก่อนก็ได้
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนนี่ไหนเปลี่ยนเนาะ ถ้าอาบน้ำมันได้ถึงเปลี่ยนกะ
โอ้คันเปลี่ยนทรงนี่ก็ต้องได้อันนี้บ่
เนาะ
ได้ปลด
มันเคง จะว่าง่าย ไปจักชงชนิดไปจักชงคะเครื่องว่าอาบน้ำในมั่วใช่กันเนาะไปจัก คันจักอย่างนี้นะมันเปียก
โอ้ ก็ลำบากอยู่เนาะเพราะว่าเวลา
ลำบากนะ
เวลาสิเปลี่ยนส่ง ใส่ส่งอาบน้ำพัดเสื้อผ้า ก็ต้องได้แก้โซ่ก่อนเนาะ
ถ้าชิมว่าเอาฉินมันลงมานี่เพิ่นมันสบายเวลาเขาไทยเขายังอาบน้ำก็สบายแล้ว น้ำแบบเฮาเวลามันนั่งมองเพิ่มอีกเนาะ เดี๋ยวอยากนั่งอีกที่ไหนนั่ง
เอาบ่
นอนอยู่เลยนอนเลย
นอนนอนโลดกันจะจังนอนกะ เพิ่นกินยาบ่คืออยากนอนน่ะ
อืม
เอาเอานอน
ยาชองก้อนนึงนะบ่ได้
นอนพักผ่อน
แห้งกินชี ฮ้อนฮ้อนตุ่มผ้าโอ้ย
ในยุ่งน่ะ
คันอยากให้อันนั่นเนาะคันอยากให้เพิ่นปล่อยก็ คือละไผเว้าแหละ ปล่อยก็นอนหลิ้นอยู่เรือนเฮานี่แหละ นั่งหลิ้นแถวเรือนใกล้นี่ก็ หลิ้นลมกันเล็กน้อยแล้วก็มาเนาะมานอนอยู่เรือนอยู่หยังเฮา
ไปดิ่งได้ถึงนั่ไปเลย
เอานำแล
ไก่ก็คือคือดิบเฮือบ่เฒ่าจานพูด ไปทางอื่นทางเหนือทางเหนือพูด
นำแล้วลางเทื่อยันเจ้าไปบัด ไปทางอื่นอยากไปไปได้เลยบ่จักทางไปหาเนาะ
เนาะ
บ่จักทางไปใต้ไปนำหั้นนะ
ไปหา
บ่แม่นหยังดอก
ไปกลับมาใครไปมันสิมา
เพิ่นตามเพิ่นนำก็เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นเป็นห่วงเจ้าหั้นแหละ แต่ในความคิดมะนาวนี่คิดจั่งใดแม่กับน้องตามน่ะ
ตามมาสู่คือเก่านะ
เอ้า
บ่อยากให้ใช้ก็บ่บ่ไปแม่เว้าอยู่บ่
บ่อยากให้ใส่ก็เว้าฟังความคือแม่เว้าหั้นแหละ บ่อยากให้ไปนะ ก็บ่ได้ห้ามดอกเนาะก็เฮิงๆไปเทื่อหนึ่ง ไปลิ้นก็
บ่พูดอะไรก็ใช่เก่าเฮ็ดอะไรก็ใช่เก่า มันมีแต่จิตใจคือเรื่องสูนะ
บ่เข้าใจกันเนาะแบบ
บ่เข้าใจนะ
คือมะนาวนี่ก็บ่เข้าใจความรู้สึกของแม่ มีแต่ว่าแม่อยากใส่โซ่อยากขังไว้หม้องเก่า แต่ความคิดของแม่ผัด
บัดเวลาแม่ปล่อยแล้วบัดไปทางอื่น แม่บ่ขี้คร้านหาแม่จักคมหา
บ่ก็บ่หาบ่อยู่บ่หา
บ่หายันไปทางอื่นได้แล้วโตเป็นแม่หญิงเด้อ่าน
ไปทางไหนยาแล้วเฮ็ดหยัง
โอ้เจ้าสิเว้าแบบนั้นบ่ได้มะนาวเพราะว่าหัวอกคนเป็นแม่เนาะ จั่งใดแต่ขนาดเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหยังเปรียบสมมุติคือ งัวคือหยังบ่เห็นก็ยังไปหาเนาะ
เนาะ
อันนี้คนทั้งคนเลี้ยงมาเพื่อสิใหญ่ ลูกในไส้เจ้าของสิปะสิปล่อยไปได้จั่งใด
ตายซะเฮ็ดหน้าเลี้ยงเสียได้เฮ็ดตัวไอ้หน้าบ่ได้เฮ็ด นอนอยู่ซื่อ
นอนอยู่ซื่อก็นอนเด้
พี่น้องเอ้ย
มันชื่อดำซอยมันชื่อเกี่ยวซอย
บ่จักแนวสิว่า
อ้ายก็โสอย่างเดียวกินโสกับข้าว
กินโฉนะเดี๋ยวก็มื้อไว้ไปสิไดให้นาบ่ได้ไปใกล้อีกนะ
โอ้ย มะนาว มะนาวว่าจั่งซี้คือสิบ่ได้มาใกล้เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
บอกก็สิถูกคน
ข่อยมารอบที่แล้วนี่ก็เพิ่นว่า น้องมะนาวเว้าอันจากับแม่บ่ม่วนหั้นนะ
อืม
ว่า บ่อยากให้อันนั้นบ่อยากให้ทางอันนี้แม่นายนี่มาหา บ่สบ่ไปถ่ายบ่ไปอันนั้นเพิ่นหั้นนะเพิ่นว่าปล่อยให้เพิ่น รักษาตัวของเพิ่น ย้านแบบว่าเราเข้ามาวุ่นวายเกินไปแล้วเพิ่นบ่มีเวลาพักผ่อน เฮ็ดให้เพิ่นอารมณ์ บ่ดีหงุดหงิดแล้วก็พาลร้ายใส่แม่อิหยังประมาณนี้หั้นนะ แม่นบ่มะนาว
อืม
เพราะว่าคำเว้าของคนเฮานี่เว้าออกไปแล้วบัดคนเบิ่งน่ะหลายคนก็ต่างคนต่างคิดเนาะ
อืม
ตีความหมายไปคนละทาง
มันสิคือกัน
บ่คือกัน <laughs> นอนนะพี่น้อง <laughs> พักผ่อนซะซะ
อืม
เอาเว้านำแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ จักจั่งใดจักเป็นพยาธิหยังกันแท้ ก็คือว่า
เนี่ยนะ
เบิ่งก็คือเว้ารู้ความหมดทุกอย่างเนาะ
รู้เบิด
แต่แบบอาการบ่ดีขึ้นเรื่อยๆแบบ มันบ่ดีไปเรื่อยๆบ่ดีไปหน้าหั้นนะ
อืม
เบิ่งคือวนไปวนมาอยู่หม้องเก่าเนาะ
คนหมู่เก่ากินเงิน กินยากับตัวบ่กินยาก็มันอยากซ้ำเก่าเนาะ มึงจะภาพ
เว้าแล้วก็
กินก็คือว่ามันนอนซื่อ
จักใหญ่ช่วงนี้ไม่ค่อยใส่ข้างก็อยู่
อืม
อันจิตใจนี่แบบ
เป็นใส่ไปแล้ว
จิตใจนี่อยากไปเรื่อยเนาะ
ไปคันปล่อยนี่ คันบ่เห็นมือหนึ่งเยียนมาบ่เห็นเด้ออยู่บัดนี้คงจะไปแล้วนี่ ตามเบิ่ง นี่ว่าดีเช้าๆได้บัดข้านอยู่แล้วเมื่อยอยู่แต่เฮือนน่ะว่าไปไร่ไปนานอนอยู่ไร่อยู่นาเย็น
แต่มันน่าแก้ยากทั้งจิตใจตัวอยากใช้สูเนาะ
นอนได้บ่แลเนาะ
ให้ตายค่าโฉหัว
กลางเว้นแหมเพียเพียอยู่เฮือนโย
ใช้เท่าตายค่าโฉหัวถ้ากูอยากให้
ไผเว้า
เพิ่นแล้ว
ก็แม่บอกว่าพังคืนนี้ก็ยาตกกะล่างน้องติ๊บเอาขึ้นมาให้กินบ่อยากกิน สิกินมิดใหม่กินมิดใหม่มันก็บ่คู่กันแล้วบัดให้กินหมู่มันบัด
ดึงเราขี้พืชนี่บ่แล้วเราขี้พืชบ่แล้วพอดีนะ
บ่เว้าหยังจักเบิด
จักเพิ่นแล้ว
ยอมได้เดียว
จักเป็นนำหยังเนาะ
อืม แน่แล้วบ่ดีบ่เซาแล้วว่ะมันสิเป็นนี่แค่นี้ก็ตายได้ว่ะบอกเพิ่น
กรรมของลาวก็เวรของแม่
เจ้าเพลงนี่
จักสิว่าจั่งใด
จะไปได้เป็นกูกัน
มาเฮงติเฮงตามของแม่บอกบ่ได้ได้จักดีบัดนี้มีแต่เถียงกับเถียง
คือในใจของมะนาวนี่คือมีแต่ความ เครียดให้แม่ว่าแม่นี่บ่ปล่อยเจ้าจั่งซี้บ่
อืม
ฮะพี่น้องเอ้ย
กันปล่อยจักเพิ่นสิไปหาผู้ใดติไปไร่ไปนาไคดอกปล่อย
คันปล่อยนี่เจ้าอยู่
เดินพลาดพุ่นพลาดพุ่นน่ะ
คันปล่อยเจ้าอยู่เรือนกับแม่กับน้องจักอาทิตย์หนึ่งนี่เพิ่นบ่ข้อยว่าข้อย
อืม
ในความคิดของข้อยนี่ว่าเพิ่นบ่ผูกเจ้าอีกแน่นอนเนาะ
ไผสิไปค้างไผสินั่งค้างได้วะ
เพิ่นบ่ใส่โซ่ดอก เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วก็ใส่โซ่นี่ก็บ่แม่นว่าสิได้ปะและอยู่ไปเล่นตามอำเภอใจคือแม่ก็เนาะต้องอยู่นำตลอด
ดีครับที่
แม่นจะบ่แม่
เอ้ยเทื่อไปเอาหันไปนี่ก็เฮือนหมู่กับน้องไปนำก็ไปขอหันขอนี่มากินเมี่ยงก็เอานั่นก็ไปเอามากระแทบมากินเมี่ยงเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นน้องไปนำมันสิว่าไปดิ้น
ก็เคยปะเพิ่นฮอดชั่วโมงอยู่บ่
ปกติเนาะ เฮ้ยบ่บ่บ่เคยเคยปะ
อ๋อ
ป้าบ่ย้านแบบเพิ่นดึงหันดึงนี่ดึงหันดึงนี่ใส่
อ้าวออกได้ยังดีแล้วไอ้ถูกขังมันยังไง
อืม
ขังก็ได้แล้วขังก็เครียดแล้ว
อืมความคิดเพิ่นโอ้ย
คงคือเป็นเสียขังหมู่ใส่เก่งเต็มก็ว่าชีวิตตายไปนะ
อืม
จั่งใดก็เนาะบ่ได้พร้อมพุ่นเพียงพี่เห็นใจเบิดสองฝ่ายในเพราะว่าต่างคนก็ต่างคิดความคิดของมะนาวนี่ก็อยากเป็นอิสระเนาะอยากให้แม่ปล่อย อยากไปไสก็
ปล่อยจะไปจักสิไปแบบไรนะ
แบบไปไสก็อยากไปตามอำเภอใจนะอยากไปไสก็ไป
จักสิไปฮอดไสฮอดยานะคันไป
ไอ้ในในความคิดของมะนาวหั้นนะเนาะแม่นบ่มะนาว
แม่น
นั่นเด้พี่น้องเอ้ย
ไปก็ไปหนีไปหัวสิ
ติดหัวไผสิไปดิ้นนำเพิ่นไปดิ้นบ้านอื่นบ้านไกลน่ะย่างไปดื้อๆบิดๆเนาะบอกฟังเคยบอกเถียงไปแบบ
ต้องห้องแม่ด้วยนี่นะบางตีตานะตัวมันนี่มันสิปล่อยเห็นปล่อย
เนาะเขายังสิปล่อยแล้วมันใกล้บุญมาเลย
แค่บุญไปบุญได้ว่าขังคน
น้ำเรื่องอ้อยๆก็นอนพังอยู่เรือนเด้อเจ้า
อยู่เป็นคนยันมานะ คนบ่ได้นั่นน่ะ
มันบอกฟังความน่ะ
พังควงคู่ไปใจเฮ้พังควงคู่ไปใจใส่
อืมหมู่เฮต้นนั่นแม่เฮน้ำบัดน้ำบาแฉแซวก็โยนอนไห้อยู่เรือนบ่ได้เจ้าอยากไป <laughs> ไปไส
หัวก่อน
หัวแล้วของบ่ได้เถียงแบบ
ไปแล้วนะสมบุญไปรถ
ๆอืม
มันยังมาใกล้เพื่อนนี่
มาใกล้ก็มากินข้าวข้อยก็ลงเบิ่งอีกผูกเจ้าเมียนเด้สิไปไส
ไปแล้วนะ
บ่ฟังความ
พังครัวไปให้พังครัวไปยังไงนะให้เฮ็ดได้น่ะบ่
ให้พังให้ดีให้เศร้าหั้นแหละเจ้า
ดีเศร้าเลยยังว่าบ่เศร้าอยู่
โอ้ย
นี่ใดกับคังคือเก่า
สั่งคือเก่าเป็นสั่งคือเก่า
คันสมมุติว่าปลด ปลดโซ่ออกแล้วอยู่เรือนตัวเองสักอาทิตย์หนึ่งนี่ คือแม่นี่ก็
คือปล่อยมือไปโบสถ์นั่นอยู่ในเฮือนได้กับมือนี่ก็ไปสิปล่อยไปสิพุกเนาะ
คือแม่นี่
อาบน้ำอาบใน
โอ้ย
ก็คือสิบ่ผูกดอกเนาะ
ตอนแรกมาก็ผูกคือเก่าเด้อผูกมันเด้อผูกมันเด้ออย่าไปหันไปหนีผูกมันเด้อนี่บอก จะบอกน้ำดอก
ผูกได้เนาะมีที่อยากไปมาเดี๋ยวนี้ไปดินน้ำไม่เท่าชิมไปดินได้ไปดินเฮือนน้องคำก่อนเด้อ
ไปดิ่งให้เขาไปตามใจเขาเลย
ตามใจไปเดินไปเฮือนน้องคำบัดหาไปบ่เห็นผู้พระอยู่บุญผู้
หายังเหมือนงูคุยสิมาหาอยู่
หืม
ไปเจ้าทางไปทางมาอยู่
บ่แม่นงัวไม่คุ้ยแล้วเพิ่นจะหานะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ซึกคัด <laughs> ซึกคัดใจกันเนาะ
เถียงบ่ไปแบบแท้
ต่างคนต่างคิด อ่า ความคิดของมะนาว
แม่ได้แข่งบ่ได้สิโฉยพ่อว่าอยู่ดอก
ถึกโฉก็เมื่อยแล้วเตาะอยู่เฮือนน่ะ
เมื่อยหยังคือบ่หันแห้งรถ
ความคิดของมะนาวก็คิดอีกมุมหนึ่งเนาะ แต่ก็เห็นหน้าเห็นใจเบิดสองฝ่ายบ่ได้พร้อมพุ่นเพียงพี่ บ่ได้คือทางเราก็เป็นกลางเนาะบ่ได้พร้อมทั้งแม่นี่ก็พร้อมทั้งมะนาว
เขาบอกว่า อย่าไปใกล้กันอันนี้นะ
โดย
ใจเฮา
อ่ะพักผ่อนซะน้าไผ่เมื่อก็เด้อบัดนี้เด้อ อารมณ์บ่ดีพี่น้องเอ้ย นอน <laughs> สบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
โดยน้องพี่น้อง มามื้อนี้มะนาวก็อารมณ์บ่ดีปานใดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า ความคิดก็ยัง ขัดกันกับแม่อยู่เนาะ ความคิดของมะนาวนี่ เพิ่นนี่คิดว่าแม่นี่อยากผูกอยากขังเพิ่นไว้หม้องเก่าเนาะ แต่ก็ในความคิดของแม่นี่ บ่กล้าปล่อยเพิ่น เวลาปล่อยเพิ่นแล้วก็มีแต่ไปเรื่อยไปบ่รู้จักกลับมาเนาะ อยากไปหลิ้นได้เลย ไปหลิ้นบ้านคนนั้นบ้านคนนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย หรือว่าบ้านพ่อหมอนี่ก็ไกลพอสมควรเนาะ แต่บ้านออกไปนี่ก็ประมาณสิบกว่าหลักได้พี่น้องเอ้ย น้องมะนาวย่างไปเนาะ ก็ถือว่า ยังอาการยังบ่ดีพี่น้องเอ้ย มีแต่อยากไปเนาะ ค่ะว่าปล่อยแล้วอยู่เรือนอยู่หยังนี่แม่เพิ่นก็สิปล่อยอยู่หั้นนะ อันนี้ก็ในความคิดของแม่เนาะ บัดมะนาวนี่ก็ความคิดความคิด กลับกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ จั่งใดก็ให้กำลังใจเบิดสองคนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็สู้ๆเนาะ ขอให้มะนาวอาการดีขึ้นเรื่อยๆ ดีเซาไวๆพี่น้องเอ้ย ก็เห็นใจแล้วก็สงสารแม่เพิ่นอยู่เนาะ ต้องอยู่ดูแลอยู่นำกันตลอดบ่ได้ไปไสคือกันเราก็ได้ เพราะว่าจะเป็นถ่ายหนักถ่ายเบาก็แม่เป็นคน ไว้เนาะ หรือว่าเวลาน้องมะนาวอาบน้ำอาบในนี่ก็ต้องได้ ปลดโซ่แล้วก็เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนพัดผ้านี่ก็พัดเสื้อผ้านี่ก็ยากพี่น้องเอ้ย ลำบากก็พอสมควร ฮึม จั่งใดพี่น้องเอ้ย อาการของมะนาวนี่ก็ว่าดีขึ้น ก็ยังคือเก่าเนาะแบบ เว้าจานี่รู้เรื่องเบิดบ่ว่าสิเว้าเรื่องหยังก็ รู้จักเบิดเนาะแต่ เพิ่นนี่ จิตใจมีแต่อยากไปหลิ้นหั้นนะแม่เลยยังบ่กล้าปล่อยพี่น้องเอ้ย โดย จักเป็นญ้อนหยังกันแท้พี่น้องเอ้ยอาจจะเป็น กรรมของมะนาวแล้วก็เวรของแม่เนาะ โดย ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสบายใจ โชคหมานร่ำรวยเงินทองกันเบิดสุขุสุคนเนาะสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาก็สิขอจบคลิปก่อนไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า แม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี